สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ฟักทองที่ไม่ได้ตั้งใจปลูกแต่ได้ลูกใหญ่มากครับ หลังจากที่พี่ธงได้ ตัดลูกของฟักทองไปจนหมดแล้วนะครับ แต่ว่า ต้นเนี่ยพี่ธงก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งครับ มาถึงตอนนี้นะครับ ต้นเขายังไม่ตายนะครับ ก็ยังมีออกดอกออกลูก ออกดอกตัวเมียดอกตัวผู้ออกมาใหม่นะครับ ก็วันนี้พี่ธงจะมาแชร์เทคนิคนะครับว่า จะให้ฟักทองติดลูกดี เราจะทำยังไงนะครับ ครับวันนี้จะแชร์เทคนิคนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ นี่เลยครับฟักทองของพี่ธงต้นฟักทอง มันจะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ ถ้าดูในคลิปที่แล้วก็จะมีพันธุ์ที่เป็น สีเขียวๆลูกใหญ่ๆครับ แล้วก็ พันธุ์ที่เป็นลูกลายๆนะครับ อยู่หลังครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นครัว เห็นไหมครับ มีดอกสีเหลืองๆออกมาใหม่ครับ ไม่ได้รื้อต้นทิ้งนะครับ ก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะมีดอกออกมาใหม่ อันนี้จะเป็นดอกตัวเมียครับ แล้วก็เราก็ต้องหาดอกตัวผู้มา อันนี้เป็นดอกตัวผู้ มีกี่ดอกเอ่ย ตรงนู้นก็เป็นดอกตัวผู้ ดอกตัวเมีย ดอกตัวเมียดูยังไง ดอกตัวเมียก็มันจะเป็นกระเปาะคล้ายๆก็เป็นลูกเล็กๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นดอกตัวเมีย ก็มันเป็นพืชตระกูลเดียวกับเมลอนครับ พี่ธงเชี่ยวชาญเรื่องเมลอนแล้วก็ วันนี้ก็จะมาทำเรื่องฟักทองบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาดูการผสมเกสรกันเลยครับ เดี๋ยวพี่ธงจะไปเด็ดดอกตัวผู้มาก่อนครับ ดอกตัวผู้อยู่ตรงนี้ ครับ เราก็เอา ดอกตัวผู้มาหนึ่งดอก ขอตั้งกล้องก่อนครับ ครับ เมื่อได้ดอกตัวผู้มาแล้ว เราก็แกะกลีบดอกออกครับ ก็ทำคล้ายๆกับที่พี่ธง ผสมเกสรเมลอนเลยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ก้านดอก ของละอองเกสรดอกตัวผู้ จากนั้นเราก็ เอาดอกตัวเมียประคองไว้ครับ แล้วก็ เอาก้านละอองเกสรของดอกตัวผู้ ครับ ระบายไปที่ ดอกเกสรตัวเมีย ระบายให้รอบๆเลยครับ โอเค เมื่อรู้สึกว่า ละอองของดอกตัวผู้ลงไป ในดอกตัวเมียหมดแล้ว เราก็ พอเท่านี้ครับ ควรจะทำช่วงเช้าครับ เนื่องจากว่าถ้าสายๆไปเนี่ยดอกมันอาจจะ คือดอกก็จะบานแค่วันเดียว ถ้าสายไปก็ดอกอาจจะผุบ ไม่พร้อมที่จะผสมเกสรครับ ถ้าดีก็ควรจะทำช่วง เช้าๆครับ 7 โมงเช้า 8 โมงเช้าประมาณนี้ครับ โอกาสในการติดลูก ก็จะมีมากขึ้นครับ ครับ ดูใกล้ๆกัน หลังจากผสมเกสรแล้ว นี่แหละครับ เขาก็จะมี เกสรของดอกตัวผู้ อยู่ในเกสรของดอกตัวเมีย แค่นี้เองครับ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยเพิ่ม โอกาสในการติดลูกให้กับฟักทองของเราครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครับ ใครปลูกฟักทองก็ลองทำกันดูนะครับ ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ธงนะครับ โดยการกดไลค์ กด ติดตาม Subscribe กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ